สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็พามาดูนะครับแมคโคร ทำถนนนะครับ นี่เลยครับ Bobcat โอ้ ยี่ห้อ Bobcat นะครับ อี ห้าห้า โอ้คันนี้ใหม่ๆเลยนะครับ โอ้ สวยมากเลยครับ มีตู้แอร์ครับขับสบายครับ ตาบอกเพิ่ง ออกมาอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ ล้านหกครับ เพิ่งออกได้ครึ่งเดือน Bobcat นะครับ โอ้โห นิ่มมากเลยนะครับเสียงเงียบกริบเลย โอ้
อ๋อน้องอันเนาะนู้นจอง ไปจอซอนู้นนะ ว่าไปซอซอนู้นเคย อันเราแล้วมันใจ
อันนี้ก็เป็น ในหมู่บ้านนะครับเป็นหมู่บ้านผมเองนะครับ ก็ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ แมคโครมาทำงานก็เลยถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ลองอาร์ม โอ้โหอาร์มยาวครับ นะเขาเขียนที่กระบอกไว้นะครับลองอาร์ม น่าจะอาร์มยาวอาร์มยาวพิเศษ บูมอาร์มยาวพิเศษนะครับ โอ้สวยอยู่นะ นี่คล่องด้วยครับ อ่ะเดี๋ยวชมไปเพลินๆนะครับสำหรับ คูโบต้า โอ้สำหรับ Bobcat นะครับ Bobcat E ห้าห้า นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูความคล่องตัวนะครับ วันนี้ก็มีหกล้อของเสียท็อปมาด้วยนะครับ มารับดินนะครับ อันนี้เขาจะขยายถนนนะครับ ฝั่งโน้นเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งโน้นก็เทเพิ่มไปประมาณห้าสิบเซนนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็มาขุดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ บอกลึกเกินไป โอเคก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ได้พามาชม เจ้า Bobcat นะครับ ทำงานนะครับไม่แกะกล่องเลย คันนี้ราคาประมาณล้านหกนะครับ คันนี้ก็เพิ่งออกมาได้ครึ่งเดือนนะครับ ก็ดูความดูการทำงานนะครับคลิปนี้ นะก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ รูปทรงก็สวยงามนะครับ แปลกหูแปลกตานะครับไม่ค่อยได้เห็นนะครับ รถยี่ห้อแปลกๆนะครับ โอเคก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ